สวัสดีค่ะมีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะคันนี้เป็นรุ่นพิเศษภายในสีดำนะคะ รุ่น Extremo นะคะ ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะ Toyota Camry 2.0G Extremo Kyoto คันนี้ปี 2013 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 9,000 บาทเองนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้แอร์เย็นหรูหราสุดๆเลยค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถสวยหรูหราน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ Toyota Camry 2.0G Extremo รุ่นพิเศษภายในสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้น คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ แม็กลายสวยค่ะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ ม่านไฟฟ้าหลังนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้น มีแอร์ตอนหลังค่ะ มีที่วางแขนค่ะ รถสมบูรณ์มาก ๆ เลยนะคะ กว้างนั่งสบายสุด ๆ เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ 16,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ น่าใช้ค่ะ แม็กลายสวยเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตดูแลรักษาง่ายมาก ๆ เลยนะคะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยค่ะ คันนี้เป็นแอร์แบ็กคู่นะคะ ลายไม้นี่มันตัดกับเบาะสีดำมาก ๆ เลยค่ะ เครื่องเงียบบอดี้สวยสุด ๆ เลยนะคะ แม็กก็ลายสวยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ 16 วาล์วค่ะ เบนซินนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบาย น่าใช้ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Camry 2.0G รุ่นพิเศษ Extremo ภายในสีดำ ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีข้อมูลค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ